มาครับมามาลองอีเซกิให้ลูกค้ากันตัวนี้รหัส อี สาม ซี อี นะครับ โอ้โหสภาพก็ไม่แก่ไม่เปิดนะทางร้านเราจะคัดเครื่องมาจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลยเนี่ยเดิมๆรุ่นนี้มีไดตะกร้อด้วยแจ๋วมากเลย น่าใช้ครับ ผ่านน้ำเปิดน้ำมาแล้วเนี่ยนี่โอ้น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เปิดมาแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ยไหลตกๆละไปฟังเสียง อ่า เสียงดีเสียงดีเสียงเพราะ เอาดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนเดี๋ยวเร่งให้ฟัง ลมดันยังไม่มีเลยครับเนี่ยเร่งให้ฟัง ลูกนี้รอบจัดนะ เร่งรู้เลยรอบนี้สูงมาก โอเคเครื่องแจ๋วครับ ไม่ดันไม่ไอไม่ร้อนนี่ ไป ตรงนี้ ไปต่อดับ กดดับได้ เอามือกดดับตรงนี้โอ้โหเด้งดีครับแจ๋วครับ